สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตมังงะตัวเต็ม Chainsaw Man ในตอนที่ สองร้อยหนึ่ง นะครับผมซึ่งในตอนที่แล้ว Chainsaw Man ตัวปลอมกับ Chainsaw Man ตัวจริงก็ได้มาเผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการนะครับเรียกได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังวุ่นวายเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าปีศาจความตายเปิดเผยตัวออกมาแล้วแล้วก็ได้สั่งการให้ปีศาจหิวโหยและเชนซอแมนตัวปลอมเนี่ยไปป่วนเมืองทำให้ผู้คนหวาดกลัวให้ถึงที่สุดพอเปิดมาในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นปีศาจหิวโหยทำตามคำสั่งของปีศาจความตายนะครับซึ่งปีศาจหิวโหยหรือว่าคิกะจังเนี่ยก็ได้มาหยิบก้อนหินไล่ปาหัวคนเล่นนะครับแล้วก็ได้บอกให้ผู้คนเนี่ยหวาดกลัวสิจงกลัวฉันคนที่โดนปาหินเนี่ยก็งงๆกันนะครับว่าเยนี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นผู้หญิงอันตรายแน่เลยคิกะจังเนี่ยได้ถามผู้คนไปนะครับว่าเจ็บใช่ไหมล่ะโดนก้อนหินปาใส่นะรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวจากก้นบึ้งหรือยังนั่นแหละคือภารกิจของฉันฉันต้องทำให้ทุกคนหวาดกลัวจากนั้นเธอก็ได้หยิบก้อนหินปาใส่หัวเด็กไปนะครับผมจนเด็กเนี่ยถึงกับตาแตกเลยระหว่างที่เธอกำลังทำภารกิจอยู่ปีศาจล่วงหล่นเนี่ยก็ได้เข้ามาจิ้มแก้มเธอนะครับแล้วก็ได้บอกว่าเธอนี่มันงี่เง่าชะมัดยากนั่นน่ะมันไม่ได้เรียกว่าความกลัวแต่ว่ามันเป็นความโกรธเธอกำลังทำให้พวกเขาโกรธเธอนะรู้ไหมความกลัวน่ะมันต้องทำแบบนี้ตั้งหากและตอนนี้ภาพเหตุการณ์ก็ได้ตัดไปยังเชนซอแมนตัวจริงกับเชนซอแมนตัวปลอมที่ยืนเผชิญหน้ากันแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะเข้าต่อสู้กันเนี่ยในตอนนั้นจู่ๆก็มีผู้คนลอยมาจากไหนไม่รู้มาชนพวกเขานะครับแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่ของเด็กที่โดนปีศาจหิวโหยปาก้อนหินใส่ตาเมื่อกี้กระเด็นมาชนกับเดนจินะครับผมซึ่งเดนจิเนี่ยก็ได้คว้าตัวเธอเอาไว้ซึ่งเหมือนเธอเนี่ยกำลังจะตัวลอยแล้วก็ไปกระแทกกับตึกกับอาคารอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นพลังควบคุมแรงโน้มถ่วงของปีศาจล่วงหล่นเชนซอแมนตัวปลอมที่เห็นเดนจิช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไว้เนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าที่ช่วยก็เป็นเพราะผู้หญิงเสียนะและตอนนี้เชนซอแมนตัวปลอมก็พร้อมที่จะเข้าต่อสู้กับเดนจิแล้วเดนจิเลยตะโกนขอความช่วยเหลือกับโยรุที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับว่าให้ช่วยผู้หญิงคนนี้ทีโยรุก็ยืนมองสักพักหนึ่งนะครับก่อนที่เธอจะแสยะยิ้มแล้วก็ได้ปั้งยิงใส่แขนของผู้หญิงคนนี้จนแขนเธอเนี่ยขาดนะครับและตัวก็ลอยกระเด็นไปตามแรงโน้มถ่วงนะครับและคิดว่าตัวเนี่ยก็น่าจะไปกระแทกกับอะไรสักอย่างจนอาจจะเสียชีวิตโยรุก็หัวเราะนะครับผมแล้วก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยร้องลั่นเลยเมื่อกี้เดนจิที่เห็นโยรุหัวเราะด้วยความสนุกสนานเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยหน้าตาน่ารักแต่ว่าเป็นปีศาจชัดๆเลยนะโยรุเลยบอกกับเดนจิว่าผู้หญิงน่ะมีแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้วนี่แล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับเชนซอแมนในตอนที่ สอง ร้อยสิบ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะครับก็ได้เห็นแค่พวกปีศาจหิวโหยออกมาสร้างสถานการณ์นะครับโดยการเอาหินไปไล่ปาคนเล่นปีศาจล่วงหล่นเนี่ยถึงกับบอกนะครับว่าวิธีการแบบนี้มันผิดคือมันไม่ได้ทำให้คนรู้สึกหวาดกลัวแต่ว่ามันทำให้คนรู้สึกโกรธเรียกได้ว่าตัวละครปีศาจหิวโหยหรือว่าคิกะจังเนี่ยก็ดูเป็นตัวละครที่เข้ามาเพิ่มสีสันให้กับเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายคนโดนตกแน่นอนกับความน่ารักของเธอส่วนในตอนท้ายเราก็ได้เห็นโยรุโชว์ความเป็นปีศาจออกมาอีกแล้วนะครับผมตัดมือคนปล่อยให้ไปตายโดยไม่ใจดีนะครับเดนจิเนี่ยก็ถึงกับถามเลยว่าเธอนี่มันแบบน่ารักแต่ว่าเป็นปีศาจไปแล้วงั้นเหรอซึ่งโยรุก็ตอบได้น่าสนใจนะครับผมว่าผู้หญิงสำหรับเดนจิเนี่ยแค่เธอคนเดียวก็พอแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ